คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องไปเล่าสู่กันฟังเรื่องยาง3001แปลงนี้เป็นยังไงเดี๋ยวพบกันครับ
สวัสดีครับ อย่างที่บอกนะครับ ไว้เมื่อในคลิปก่อน บอกว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่านะเกี่ยวกับยาง แปลงหนึ่งนะครับที่เป็น3001นะครับ จะได้รอช้านะ เดินทางไปยังสวนนี้กันเลยครับ
พาพี่น้องนะมาเที่ยวชม ยาง3001แปลงนี้ครับ เนื่องจากยังไงครับ เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับเกือบจะโดนโค่นไปแล้วครับยางแปลงนี้นะครับ เนื่องจากทางเจ้าของเนี่ยเกิดความไม่ไว้วางใจนะในสายพันธุ์ยางหรืออย่างไรนะครับหรือความน้อยใจอะไรบางอย่างก็ไม่แน่ เป็นยังไงครับ ยางแปลงนี้ครับถูกเบิกหน้าเมื่อเดือนตุลาคม 2564 ครับ ช่วงแรกที่เบิกหน้ามาใหม่ๆเนี่ยครับนะ ก็ให้น้ำยางพอประมาณครับนะ บอกว่าเจ้าของเนี่ยค่อนข้างจะชื่นใจนะครับ แต่ให้สัญญาณดีอย่างนี้นะบอกคงจะสบาย <laughs> แต่แล้วเป็นไงครับเมื่อกรีดไปสักพักก็เข้าสู่ช่วงยางปลัดใบครับ นะพอยางปลัดใบนะครับแน่นอนครับ ก็ต้องเว้นนะเพื่อหายางได้พักผ่อนครับ
ยางมันปลัดใบไม่พร้อมกันนะในแต่ละพื้นที่ในแต่ละ สายพันธุ์ยางนะ ก็เริ่มนะแต่มันจะเริ่มตั้งแต่กุมภานะกุมภามีนา เมษาไปนะครับประมาณนี้ นะลดหลั่นกันไปแล้วแต่นะครับแต่
หลังจากหยุดจาก ปลัดใบนะใบแก่ใบเต็ม ก็กลับมากรีดเบิกหน้ากันใหม่ครับ แต่ทีนี้ครับผ่านไปหลายเดือนแล้วนะเจ้ายาง3001แปลงเนี่ยครับ มันก็ไม่ออกสักทีนะครับ ทางเจ้าของก็สังเกตเห็นแปลงข้างๆนะของยางสายพันธุ์อื่น เริ่มที่จะมีการออกกันดีแล้วแต่ของตัวเองทำไมยังไม่ออกครับ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็บอกแหบหน่อยหน่อย <laughs> แหบหน่อยนะแหบน้อยใจนะเนื่องจากว่า แปลงข้างๆนะปุ๋ยเผลอก็คงจะไม่ได้ใส่เท่าไหร่นะครับแต่ของตัวเองเนี่ยถือว่าใส่มาเต็มพิกัดนะสมบูรณ์นะอาจจะล้นด้วยซ้ำไปนะครับ
ถึงปุ๋ยว่างั้นนะถึงปุ๋ยถึงอาหารนะครับ แต่ทำไมมันถึงไม่ออก อาจจะเกิดอาการแบบ น้อยอกน้อยใจหรือว่ายังไงก็ไม่แน่นะครับ ก็เลยบอกแต่มันยังไม่ออกอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะโค่นแล้วนะจะโค่นแล้ว ก็เลยนั่นแหละครับ จึงนำไปสู่ การไปขอให้ คนที่ทำไม้ยางมาดูนะครับ
ทางคนซื้อไม้ยางก็ถือว่าเป็นคนกันเองครับ ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเนี่ยถึงแม้ว่าบ้องโคนมันจะโตนะ แต่บ้องตั้งแต่ตรงกลางจนไปถึงปลายนะ มันก็ยังดูเล็กๆอยู่ ซึ่งอาจจะไม่เข้าข่ายไม้บ้องนะ เลยบอกว่าเนี่ยรอไปหน่อยดีกว่าถ้าทำการขายในช่วงนี้ก็อาจจะกลายเป็น ไม้ฟืนซะส่วนใหญ่ ซึ่งอาจจะขาดทุนนะครับ
ในเมื่อมัน ขายไม้ยางแล้วมันดูเหมือนว่ามันจะขาดทุนนะ ผมก็บอกว่าเดี๋ยว รอใจเย็นๆสักนิดนึง อย่ารีบอย่าเพิ่งใจร้อนนะ
พอบอกว่าจะขาดทุนเท่านั้นแหละครับนะ ก็เริ่มที่จะมีการคิดใหม่ เนื่องจากจริงๆแล้วนะยางมันก็อยู่ในวัยที่ยังคง เพิ่งจะเบิกหน้าไปนะครับ หลังจากนั้นไม่นานครับ เจ้ายาง3001แปลงเนี่ยครับ เหมือนมันรู้ว่ามันกำลังจะโดนโค่น เป็นไงครับ ทีนี้มันก็เริ่มที่จะมีน้ำยางนะครับ เริ่มออกมาให้พึงพอใจกันว่าอย่างนั้นนะครับนะ นี่แหละครับ เจ้าของสวนเนี่ยที่บอกว่าจะโค่นนะ ก็บอกแม่นี่ตะโค่นไปนะเสียดายแย่นะครับ
น้ำยางเริ่มออกมา คือประมาณหนึ่งแหละนะคือเป็นที่น่าพอใจนะว่าอย่างนั้นดีกว่านะ ก็ ทำให้เจ้าของสวนนะ ถึงกับโอ้โหนี่ถ้าเกิดคนซื้อไม้ยางตกลงวันนั้นเรียบร้อยครับ ทางเจ้าของสวนเลยบอกโอ้โหเนี่ย ถ้าเกิดด่วนใจร้อนตัดสินใจหรือว่าคะยั้นคะยอให้คนมาซื้อไม้ยางเขาเงาอ่ะเขาก็เงาอยู่แล้วนะถ้าเราไปคะยั้นคะยอเขานะ เขาก็ซื้อให้นะ ก็ไม่รู้จะขาดทุนกำไรยังไงก็ไม่รู้เนี่ยเพราะไม้ยางมันเล็กๆถึงบ้องโคนมันจะใหญ่นะแต่ด้วยอายุมันยังน้อยนะด้านปลายมันก็ เล็กอยู่ดีนะครับ นะวันนี้เริ่มดีใจแล้วนะวันนี้เริ่ม พอใจกับการให้น้ำยาง ที่เป็นอยู่ในวันนี้นะครับเนี่ยครับ มันยังไงครับ คือผมว่านะบางทีเราอย่ารีบด่วนตัดสินใจนะ ผมไม่รู้นะว่าที่อื่นนะจะเป็นยังไงนะ ซึ่งไอ้เรื่อง ยางออกหรือไม่ออกเนี่ยครับพี่น้องครับ มันมีหลายปัจจัยนะอย่างที่บอกนะครับ มันมีหลายปัจจัยครับมีตั้งแต่ดินเอ่ยตั้งแต่อากาศอะไรต่างๆครับมันเยอะนะ มันเยอะมากแล้วก็ยังมีโรคอีก นะที่เป็นต้นเหตุ โรคหน้าเน่ารากเน่าอะไรอย่างนี้ครับ นะพื้นที่ลุ่มดอนอะไรอย่างนี้ครับนะ มันหลายอย่างนะแต่มัน ก็ปลูกได้นะปลูกได้เหมือนกันยางนะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนนะ ยกเว้น ที่ที่ผมปาไว้ให้ดูเดี๋ยวผมจะใส่คาร์ดไว้ให้นะ ที่บ้านผบ.ผมครับโอ้ย อันนั้นเลยไม่ไหวนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะไม่ไหวนะ <laughs> ปลูกยางนี่ไม่เอาแน่นะยางไม่โต <laughs> พูดง่ายๆนะครับ
พอพูดถึงปัจจัยเรื่องดินนะครับถือว่าเกษตรกรเนี่ยมีดินเป็นหัวจิตหัวใจกันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ครับที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้บางทีนะสายตาเรานะมันไม่สามารถจะบอกอะไรได้เท่าไหร่หรอกครับบางทีที่เราเห็นหญ้าขึ้นรกนะครับบางทีอาจจะ มีบางอย่างแอบแฝงนะหรือว่าดินมันขาดธาตุอาหารอะไรอยู่นะครับ โดยเฉพาะพืชต้นไม้ใหญ่ๆนะครับที่ต้องใช้แร่ธาตุอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับในการให้ผลผลิต เพราะฉะนั้นครับ เดี๋ยวครับ ผมตอนนี้หมอดินประจำ หมู่บ้านนะ ให้ทำการเก็บตัวอย่างดินนะครับพาไปตรวจดู เดี๋ยวได้ผลอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ ว่าการเก็บตัวอย่างมันเป็นยังไงเช่นไรนะครับเดี๋ยวได้ผลตรวจดินมาแล้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้พี่น้องได้เห็นวิธีขั้นตอนต่างๆนะครับ ก็คงยังอีกหลายวันนะครับแต่ว่านะโอเคครับ
โอเคครับพี่น้องครับพบใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ